ครับ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านครับ ทุกหม่องทุกบ่อนครับที่กำลังติดตามรับชมคลิปของอนันต์ ออนทัวร์ครับ มื้อนี้พามา คอกงัวฟาร์มงัว น้องก้องนะครับเนาะ หรือกล้องหน้าเชือกนี่เนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้สิเป็นแม่ลูก ลูกแม่หน้าหนาสิเด้อครับเด้อแล้วลูกผู้แม่ม่านมีเนาะครับเนาะนี่เอา หลายโคมหลายตัวพอสมควร ท่านพี่น้องหางัวเลี้ยงเด้อครับ เด้อราคาแบบ บ้านๆเนาะครับอยู่นี่ น้องก้องแกก็หางัวประเภทว่า ราคาจับต้องได้นะครับเนาะ ราคาแพงจนเกินไปก็พี่น้องเขาซื้อยากนะครับเนาะแต่ว่าตัวงัวก็บ่ขี้ร้ายเด้ให้แน่เติบ ครับคันแม่นพี่น้อง อยากมาเบิ่งตัวจริง มาเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์มก็สามารถมาได้เนาะครับเนาะ มาบ้านวังหิน ตำบลหนองแดง อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ นะครับต่อจากนี้ไป พี่น้องสิได้เล่าใจกับ ราคางัวครับ นี่ครับ โอ้แม่นี่มันลูกพ่อใดราคาแต่น้อยเนาะ เป็นตาอยากได้ครับ เป็นงัว มันบ้านน้ำคอกเขาด้วยครับ เบิ่งจากไอ้เมาก็ได้นะครับ ให้บ้านเขาเฮ็ดเองเนาะครับเนาะนี่โอ้ลูกดีลูกดีแม่นี่ ลูกงาม เอา สิพาอะไรเบิ่งไปพร้อมๆกับน้องก้องครับ ครับสวัสดีครับน้องก้อง
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี FC ของป๋าอนันต์ ออนทัวร์นะครับวันนี้ผมกับมีงัวแม่ลูกนะครับ มาแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงคือเก่าครับแม่ลูกแม่ม่านนะครับ มาแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงคือเก่านะครับสำหรับพิกัดผมก็ตั้งอยู่ที่บ้านวังหินนะครับตำบลหนองแดงอำเภอนาเชือกนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับสำหรับเบอร์โทรติดต่อผมกับ 0802358286 นะครับ ID ไลน์กับ 0611697095 นะครับเป็นคนละเบอร์โทรนะครับ ID ไลน์ต้องใส่ช่อง ID นะครับตั้งไว้ที่ขึ้นนะครับ Facebook ผมกับกล้องหน้าเชือกครับที่มากล้องหน้าเชือกขึ้นเลยสำหรับการรับประกันตำหนิของผมการรับประกันตำหนิ1เดือนนะครับหน้าแดนหางดอกสวงสุดบรัวขาถกรับประกัน1เดือน แต่ว่าทองก็คือตรวจทองมาแล้วทุกโตนะครับมีคลิปวิดีโอการตรวจทองนะครับ สำหรับการส่งกับส่งให้ฟรี100กิโลเมตรแรกนะครับแต่ว่าส่งได้ทั่วไทยแหละครับแต่ว่าหมายถึงว่า100กิโลเมตรแรกคือส่งฟรีนะครับ นะครับ
เอาเหมือนเขาไล่จากทางไหนกันครับ
เอาเบอร์หนึ่งแม่ลูกถึกๆนี่ครับแดงๆงามๆเนี่ยปะ
โอ้มาเบิ่งครับมาเบิ่งบานเนี่ย
แดงๆเลยสด
แต่ว่าราคาที่เบาเด้อครับพี่น้องบ้านเฮาเกษตรกรบ้านเฮาครับ
แม่นครับผม
อันอยากนี้งัวไปเลี้ยงครับเบิ่งอยู่นี่ครับเพราะว่าราคาบ่แพง
ครับผม
แม่ลูกลูกแม่ลูกตัวที่ใดครับนี่
ตัวนี้เป็นแม่ลูกตัวแม่ลูกแรกนะครับ แม่เพิ่นก็สูงอยู่ที่140บวกลบนะครับ ลูกสาวอายุได้4เดือนเป็นลูกทับโตน้ำบานเนี่ยนะครับ
อืมลูกตัวที่
ลูกแรกครับ ลูกแรก
โอ้ เบิ่งจากเหลี่ยมลูกเหลี่ยมโตเนาะ
ครับผม
ถ่ายงามครับ คอแข้งขานี่ถือว่างามเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับผม
นี่ครับนี่เล็บก็งาม คอเล็บผมสิพยายามเบิ่งอยู่เด้อครับเด้อ เพื่อปลายฝนต้นหนาวนี่งัวเนี่ยมักจะเป็นโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อยเนาะ
ครับผม
ตามที่ผ่านๆมาแต่ว่าปีนี้ บ่ทันเห็นครับในสนามก็บ่เห็น
ปีนี้บ่มีแมนครับปีนี้บ่เป็นใครอยู่
แล้วก็คอกใดก็บ่ค่อยเห็นนะครับเด้อแต่ผมก็สิเบิ่งให้ไปนำคือกัน
แมนครับ ครับ
ความสูงลูกเพิ่นก็ประมาณ120เนาะ
แมนครับ
บัดนี้ชุดแม่ลูกนี่ครับเป็นตาเลี้ยงครับพี่น้อง
เป็นตาเลี้ยงครับผม
ราคาส่ำใดเนาะครับ
ราคานะครับตัวไหนเป็นราคาขายผมก็จะบอกว่าราคาขายเลยนะครับตัวนี้เอาเป็นราคาขายเลยครับห้ามต่อนะครับส่งฟรี100 กิโลนะครับ
อืม
19,500
โอ้เป็นตาเอาคักเด้อบาดนี้
<laughs> นี่ เบิ่งลูกสาวครับ
19,500นี่ ได้แม่ลูกลูกแม่แดงๆซ้ำเนาะ
ครับผม
สวยทรงดีทรงงามได้ลูกเพิ่นบัดนี้ 19,000นี่
ส่งให้ฟรีพร้อมได้ป๋า
พี่น้องรับ <coughs> รับเอง
บอส่งให้ฟรี100 โลครับว่าไม่รับเองนี่
โอ้ส่งฟรี100 โล
แมนครับคันผู้ใด
แต่ว่าราคาบ่ได้ต่อ
แมนครับผมเป็นราคาที่ขายเลย
ราคานี่ขายเลยเด้อพี่น้องเด้อ
นะแมนครับเลี้ยงปีหน้ากันลูกมันก็ได้หมื่นกว่าแล้วครับเนี่ย
ได้เอ้า
<laughs> เบิ่งเพียงครับเนี่ย
บัดนี้สิพาเบิ่งอ้อมๆจักหน่อยเด้อครับเด้อบัดนี้
แดงเสมอกันบ่มีด่างจักหม่องครับผม
ถ่ายโอ้ก็ถ่ายลูกอยู่ถ่ายงามเนาะลูกเนาะ
แมนครับผม อันนี้เป็น
ให้ลูกมาดี
แมนครับเป็นงัวบ้านๆเดิมๆเลยนะครับนี่เบิ่งฝ้อยหางแม่ลำหลากดินเลยนะครับนี่ตัวนี้ นี่
นมแม่ก็งามบ่มีติ่งเนาะ
ครับผมเป็นลูกงัวลูกแรกได้ป๋านะโคตรไกลไปได้อีกหลายลูกครับ
วันนี้ฝ้อยหางนี่ดีเล็บพอเด้อครับเด้อ
สีดี
เบิ่งทั้งแม่เบิ่งทั้งลูกนี่บ่เห็นบาดบ่เห็นเปื่อยบ่เห็นแผลดอกครับนี่มันก็โพนดีจักหน่อยเนาะ
ครับ
นี่ครับหน้าตาเพิ่น เอากระสีเชื่องๆนี่เนาะ
ราคาถึกคือนี่กับโบทเต็มเครื่องคือกันครับป๋า
นี่ เชื่องดีอยู่ได้ดีเนาะ
เชื่องดีครับผมเชื่องดี
เอาบัดเฮาครับเลี้ยงส่งนี่ล่ะพี่น้อง
แมนครับ
คือได้มาจากน้ำบ้าน
แมนบ่ได้แต่งบ่ได้เติมเสริมเข้าอย่างครับเข้าเดิมๆนะครับนี่
บัดนี้ก็บ่ได้เลี้ยงแบบหัวอาหารเนาะ
ครับผม
เขาเจ้าเลี้ยงมาแบบธรรมชาติ
นี่
บ้านเฮานี่ครับไปเลี้ยงต่อมันก็เลี้ยงง่าย
ครับ เป็นงัวบ้านๆเดิมๆเลยครับนี่นี่ 19,500เนี่ยป๋าเนี่ย
โอ้แต่มัก มันก็ลูกมันนี่เหรอวะลูกหนาดีครับเนาะลูกหนาดีครับ
ครับ แมนครับผม
พ่อลูกนี่โอ้ย ลูกเป็นโตหนังหนา
แมนครับ
ดีกว่าแม่สำได้ลูกอยู่เนาะ
แมนครับเฮาเบิ่งแม่ใจลูกจังซี่ล่ะครับเนี่ย
คุณดีตัวละเนาะ
คุณดีครับคุณดี
ผูกจูงไปผูกน้ำหัว ให้ไปสวนง่ายครับแบบนี้
แมนครับผู้เลี้ยง
เลี้ยงง่ายพี่น้องเลี้ยงหญ้า บ่ได้กังวลเรื่อง หัวอาหารเรื่องสารอาหารใดๆทั้งสิ้นเนาะ
แมนครับ
กินหญ้าบ้านๆนี่แหละครับ
เอา นี่เบิ่งเต็มๆโอ้ครับผมนี่
ที่ตันดีนะครับเด้อแต่ว่าเครื่องดำดีดี
โบเต็มครับสีดี
เครื่องดำดีทั้งแม่ทั้งลูก
บ่มีด่างจักจุดเลยแมน
นี่พี่น้องมักกะโทรมาเบอร์นี้นะครับเด้อ
ครับผม
หรือสีเบิ้งหน้ามาเบิ้งหน้าข้อก็ตามที่อยู่ผมแจ้งไว้ต้นคลิป
ครับ
นะครับเนาะ บ่มีตำหนิครับบ่มี
บอครับบ่มีตำหนิครับผม
นี่คือเบอร์ที่หนึ่งครับ ครับบัดนี้มาเบิ่งเบอร์ที่สองนะครับเด้อเบอร์ที่สองนี่เป็นโคมใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อย
ขยับใส่ขึ้นมานิดนึงครับผม
แม่ก็ใหญ่ขึ้นมาลูกก็ใหญ่ขึ้นมาแต่ว่าสีแดงซ้ำๆกัน
ครับ ครับผม
สูสีแล้วก็ติดแม่นี่ติดโบสจัดดีทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
แม่นครับผมโบททั้งแม่ทั้งลูก
ครับเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่ลูกจักเดือนครับ
ตัวนี้นะครับเป็นแม่ลูกตัวแม่ลูกแรกเท่ากันครับแม่สูงอยู่ที่140บวกนะครับลูกสาวอายุได้6 เดือนกว่า เป็นลูกสาวบ้านๆนะครับแต่แม่ผสมกับไอ้ฮุตตันไว้แล้วได้เดือนหนึ่ง ครับผม
แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
140บวกครับ
ลูกเด้
ลูกก็จะ130นี่แหละครับเนี่ย
พี่น้องชุดแม่ลูกลูกแม่อีกชุดหนึ่งงามๆอีกชุดหนึ่งนะครับเด้อ
ครับผม
ราคาครับ
ราคา25,000 บาทครับ
นี่ราคานี่ต่อรองได้บ่
ต่อได้ครับราคานี่ต่อได้ส่งฟรี100 โลครับผม
ราคานี่ต่อได้เด้อครับเด้อ
ครับ
หลังจากต่อแล้วก็ส่งฟรีให้อีก100 โล
ครับ
นี่ครับมาเบิ่งครับพี่น้องบ้านนี่โอ้ลูกเพิ่นนี่น้ำลางดีเนาะ
ครับผมเป็นว่าขาดน้ำเลี้ยงก็ซื้อได้ป๋ามัน
น้ำลางเงาอดลาด
แมนครับขันผู้ใดมีน้ำเลี้ยงงานั่นดีๆนี่
พอดีนะครับเล็บก็ดี
ครับแม่กับผสมให้แล้ว
เครื่องก็ดำ นี่ครับ
ครับเนี่ย
คืองัวไปเก็งกำไร แม่นี่นมบ่ก็บ่มีติ่งเนาะ
บอครับผม เอาย่างย่างบัดนี้ให้มันย่าง
เอาย่างช่วยเบิ่งเลยนี่ สูงเท่าไหร่เนาะแม่นี่เนาะ
140บวกครับป๋า
ขึ้นเลยเนาะ
ครับผมขึ้นอยู่เพียงว่าเมืองมุมนี้กันเลยครับ
อ่ะ140บวกเด้อครับเด้อแม่นี่ แข้งขาติดดำเด้อครับเด้อแม่เพิ่นติดโบด
ครับ นี่
โอ้สีงามเนาะ
สีงามครับสีงามสีดี
หูซ้ายเด้อครับมีหู
มีหูจงโปงนิดนึง
ไม่ค่อยจะจอเบอร์ไหม
ครับ
จอใส่เบอร์
แมนครับ
นี่ครับหูจอใส่เบอร์ลูกเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับผม
นอกนั้นเล็บคอขาบ่มีตำหนิครับ
บอครับ
ว่าก็สิตกน้ำเลี้ยงแหน่จักหน่อย
ครับผม
บัดนี้ผู้ใดน้ำเลี้ยงดีหญ้าดี
แมนครับ
เอาไปขุนไปท่อมมาเด้อพี่น้องเด้อคอยขุนคอยท่อม
แมนครับแต่แม่มันขันอ้วนมานี่ก็เป็นตัว20,000นะครับเนี่ยลูกก็อ้วนไปตัวหมื่นกว่า
พูดแล้ว
แมนครับ
ซ้ำทำนี่ล่ะมัน
แมนครับแมน
ราคาถือดีเนาะ
แมนครับ
ขนาดอ้วนๆย่นๆอาญามันก็ 4-5 หมื่นผลพี่น้องเอ้ย
แมนครับเอาตายตามสภาพครับพวกงบหน่อยครับผม
ครับครับเบิ่งตามราคาตามสภาพเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เบิ่งตามเงินเฮา
ครับ
เงินเฮาน้อยเฮาก็ซื้อจังซี่แหละครับอย่าสิไปบืนใส่หมู่ ราคาสูงจะไปหายืมเงินเด้อพี่น้อง อย่าไปยืมเงิน ไปซื้อแพงเด้อครับเอา
บ่ยืมกับจับต้องได้ครับราคานี้ครับเนี่ย
สำนีไปท่อมเอาเนาะ
ครับผม
ไปค่อยเลี้ยงค่อยท่อมค่อยรักษาค่อยปฏิบัติพัดวีเอา
ครับ
อ้วนขึ้นมากกับกำไรเท่าไหร่ครับ
กำไรครับผม
เบ้ยครับพี่น้อง เบอร์ที่3นี่เด็ดเลยลูก
ครับผม
พี่น้องครับเห็นนี่แกปากจับ
ครับ
ๆนี่แหละครับซื้องัวไปเลี้ยง ก็ควรสิหาแม่ส่งลูก เทพๆแบบนี้ล่ะ
ครับ เอาเบื้องทางนี้ก็ได้ครับป๋านี่แดงคือกัน
โอ้ลูกแม่งามใช่ไหม
ครับ
กล้ามเนื้อมาดีขนาดเลยเหลี่ยมดีน้ำลางย้อนโอนโตนครับอู้รั่วครับแม่นี่
ครับผม ครับ
แต่อยากได้
ครับผม
เป็นแม่ลูกลูกแม่ลูกอายุเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้นะครับเป็นแม่ลูกตัวแม่ลูกที่สองนะครับแม่สูงที่150นะครับลูกสาวอายุได้3 เดือน แม่กับบ่ทันได้ผสมนะครับท้องว่าง ครับผม
วันนี้แม่ลูกพ่อใดคือคักแท้
ลูกตัวนี้นี่น่าจะทับโตมั้งครับเนี่ย
โอ้
ว่าล่ะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ที่ขึ้นแล้วตัวนี้แม่
มันแม่นแม่มันขึ้นรถติเฮ็ดจังได๋หน่อยเนี่ย
กาที่ขึ้นครับลูกได้3
อุ้ย
เดือน
งาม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 ครับ
ครับผม
เห็นและมักเลยครับ
ครับ
ผู้ใดเบิ่งอยู่นี่รับรองว่า <laughs> คันสิหางัวไปเลี้ยงอยู่นี่กิเลสมาเลยล่ะตัวนี้
อันนี้ตำนี้นะครับป๋าผมนี่ชี้นะเห็นว่าหูมันถือว่าน้ำนิดนึง
โอ้
หูขวาลูกนะครับ
หูด้านขวาของลูกนะครับเด้อ
หูขวาครับผม
นี่ๆมาใกล้ๆนะครับ
แต่ว่าผมก็จะขายตามราคาล่ะครับเนี่ย
นี่ๆอุ้ย
ครับ
เอามันก็บ่ เป็นอย่างนี้แหละมันก็สืบพันธุ์ได้อยู่เด้ล่ะ
ครับแม่นบ่เป็นหยังครับผม
มันงามงามดีครับตัวนี้เชิดงามดี
ครับ บานี้หูแม่กะ นิดนึงครับเนี่ย
เอาเป็นทั้งแม่ทั้งลูกบ่เนี่ย
เป็นทั้งแม่ทั้งลูกครับ
แม่ก็ถือกลวดน้ำ
ครับ
โอ้ยพี่น้อง บ่เป็นหยังดอกแค่มันไม่ได้เป็นกำเนิดเนาะมันเป็นอุบัติเหตุเนาะ
แม่นครับผม ครับ ก็ที่ขายตามราคาแหละครับขายตามมันเป็นจังซี่แหละครับ
เอา ว่าตะเลียมดีส่งดี
ครับ
งามๆจังซี่ครับอูรั่วแบบนี้ครับ
ครับ ที่สำคัญมันหู
บางคนสิอยากได้แตะลูก
ที่สำคัญนะครับมันหูมันเชื่องนะป๋านี่นะ
ผมว่าลูกมันงาม
แม่นครับมันหูนะครับนี่มันหู
ลูกตัวใดก่อนเนี่ย
ไอ้ลูกทับโตครับ
ทับโต
อันนี้ลูกตัวที่สองครับเนี่ยมันเป็นง้อเขา
ลูกตัวที่สองเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ราคาครับบัตร
ราคานะครับขายบ่หูจังสี่เนี่ยบ่ขายราคานี่ครับ ตัวนี้นะครับ27,000 บาท
เปิดไว้
ครับผมเปิดไว้ต่อได้ครับเนี่ย
กะต่อได้เด้อพี่น้อง
ครับ
อันนี้เป็นราคาเปิดต่อได้
เปิดครับผม
พี่น้องต่อได้แล้วก็ส่งให้ฟรีอีก
ต่อได้ แมนครับ บัก
100 โล
แม่บักไงนะครับถ้าแม่โค้งมันก็20,000กว่าเลยขันอ้วนมานี่สิบ่30,000จ้าแม่
เอาแม่นี่โฟกัสกันที่ลูกเลยครับไม่ต้องไปสนใจกับแม่
ไงนะครับเนี่ย นี่
เพราะว่า
โอ้โหครับโอ้โห
ลูกมันงาม
ครับ
คันลูกงามสิน้ำนมแม่เพิ่นดีอยู่แล้วล่ะ
ครับ
นี่ครับเนี่ย งามอีหลีครับตัวนี้งามดีงามดีเหลี่ยมดีเข้าตากรรมการเลยครับลูกอ่ะ
ครับหนาไงหนาไงดีครับ
เข้าตาผมเลย แต่มันไปประกวดทำไมตัวนี้แล้วชนะไหม
<laughs> เอาเดี๋ยวเบิ้งไอ้จุงให้เบิ้งท่านี้ครับเนี่ย
นั่นเบิ่งมันยกดีไปเลยบัดนี้โพดมันเลิกดีครับแม่น้อยๆนี่
นี่ครับ นี่
เครื่องดำบัดนี้ดากเพิ่นนี่นู่นโจโก้
แมนครับ
เปิดตูนู่นสวดครับคอขาเล็บดี
นั่นน่ะโอ้แม่สิขึ้นอีหลีตัวนี้ป่ะ
นี่ครับนี่ โอ้ยผมว่าแม่ขึ้นแล้วเด้นี่โอ้ยพี่น้อง
แมนครับ
<laughs> ฝ้าวมาไปทับด้วยครับเด้อ
แมนครับเนี่ยลูกหัวได้3 เดือนพอดีครับเนี่ย
ล่องทับหลอดเบิ่ง
แข้งขาใหญ่ดีได้ป่ะ
ทับพ่อนอกเบิ่งมันสิให้คือสิคักเนาะ
ขึ้นพอดีแม่ครับ
โอ้งามงามครับเอา ผมประทับตาไปเลยครับแม่นี่งาม ผู้ใดได้ไปนี่ก็ยินดีนำ
ครับ
พูดน่ะแม่เพิ่นนาสวดโจโก้
ครับ
เอาราคานี่
มาอีหล่ะ
ต่อได้แล้วพี่น้อง
ครับ
แม่นี่รับประกันให้เลยครับ
ครับ
ว่าลูกงาม คันได้ไป คันเบิ่งบ่งามคือผมว่านี่เอามาให้ผมรถ นี่
นี่ครับ
โอ้งามงามผมมักเหลี่ยมนี่ขนาดเลย
27,000ครับนี่
ผมมักทรงนี่ขนาดเลยครับเนี่ยทรงงัวนี่ มันเป็นทรงเกรดเงินแสนได้งัวหน่อยตัวนี้
แม่นครับผม
เอาผูกเพิ่นไว้นะครับบัดนี้ เบอร์ที่ 3 นะครับ ลูกงามที่สุดเลยในมือนี่เบอร์ที่ 3นี่
แดง
โอ้ยเบอร์ที่ 4พี่น้องแห้งคักบัดเนี่ย
<laughs>
เบอร์ที่ 4นี่ลูกสีแดงจึงครึ่ง
ครับ
แม่ออกเหลืองเม็ดเข่า ทรงพุ่มๆครับแม่นี่เขาพอติปิ เขาไผแวกไว้ทางหน้าจักหน่อยแต่ว่าเหลี่ยมโตเพิ่นหันดีแม่เพิ่นน่ะ
ครับ
เป็นงัวดูกหมูนะครับเด้อ
เป็นงัวดูกหมู
ซุ่มหมูเนี่ย
แม่นครับ
งัวดูกหมูแบบว่าขาน้อยๆแต่ว่า เนื้อหนังเนื้อหลายๆนี่ครับลูกโอ้ลูกพ่อได้แล้วครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นแม่ลูกโตแม่ลูกที่สองครับแม่สูงอยู่ที่140บวกนะครับลูกสาวได้4 เดือนเป็นลูกสาวอาปาเช่ครับ
ซาปาเช่
งามทุกตัวครับอาปาเช่
โอ้อาปาเช่ลึกด้วยครับบัดนี้
ลึกครับนำไปนำ
ตอนนี้พี่น้องแม่นี่ได้ตัน
ครับ
พี่น้องมักงัวอ้วนๆลึกๆตันๆนี่บานนี่ครับแม่นี่บานเนี่ย
ครับ
ส่งดูกหมูครับบานเนี่ย ลูกจักเดือนกว่าครับ
ลูกสาวได้4 เดือนครับเป็นของอาปาเช่
4 เดือนลูกอาปาเช่แม่ว่า
เป็นว่าบ้านๆเดิมๆครับเบิ้งเมาอันนี้เก่าๆแม่นี่ทับได้กับบักฮุตตันว่าแม่นที่ได้2
แม่ว่าจังไหนแม่ท่านขึ้นไป
อาทิตย์อยู่ดีครับ
อ๋อ
แม่นครับมีใบอยู่ เบิ้งความโบดป่าผมว่ามันโบดลึกงัวตัวนี้ เบิ้งความโบดหนาเพิ่นครับ
บัดนี้
โบดลึกครับตัวนี้
งัวจากคอกบ้านๆนะครับเด้อ
ครับ
นี่เบิ่งจากเมาเพิ่นก็ฮู้
แม่นครับ
นี่ใช่บ้านเฮ็ดเอง
ครับ
แม่เพิ่นเครื่องอม
ครับ แต่ว่าลูกนี่โอ้โบด
ลูกนี่น้ำใต้น้ำล่างนี่อูลัว
ครับ
อูลัวได้ครับลูกอะ
ครับ
คุณน่ะโอ้น้ำล่างคุณน่ะ
ครับ
มึงขาตรงริ้วเลย
ครับ
หน้าขาดำบดจัด
ครับ
ไอ้บดจัดจัด ครับ เบอร์แม่ลูกชุดนี้ครับ ราคาครับ อ่ะแลนมาหาแม่เราบ่เลยมาแลนเรียนน้ำมู ราคาครับชุดนี้
ราคาตัวนี้ก็เป็นราคาขายเลยนะครับป๋า29,500ครับ
อันนี้คือราคาขายเลย
แม่นครับ
โอ้คุ้มครับ
ลูกมันเลี้ยงข้าวเดียว20,000กว่าครับนี่เบิ่งทรงรถครับ
29,500นี่พอคุ้มเด้
แม่นครับ
หลังสงกรานต์ไปนี่คันอ้วนๆคือจังซี่นี่20,000เพิ่น
แม่นครับผมงัวงามครับ
งัวงามเป็นงัวงามเลยครับเด้อ นี่ครับนี่ข้างล่างนี่อุ้ยคักแห้งอูรัวได้ข้างล่าง
แม่นครับน้ำรางเพิ่นโอ้สุดยอดครับ แม่ก็เป็นงัวไทยใหญ่เขาธรรมดานี่แหละครับนี่
งัวดูกหมูนะครับเด้อนี่อูรัวดีครับ
เป็นงัวดูกหมู
ลูกมันปื๊ดแดงคักแดงแน่เนาะ แม่สีเม็ดเข่าลูกแดงติดบดจัดได้ลูกอะ
บดจัดเลยครับนี่ปลายหูดำครับเขาเลิกครับ
ผู้ใดมักของหนาๆด้วยครับเด้อบาดนี่ ราคาสองกว่านี่โอ้ย ลงรถไปนี่รับรองว่าพอใจขนาดเลย
แม่นครับผมพอใจเลย
อ้วนทั้งแม่อ้วนทั้งลูก
ลูกทรงงามครับ
แม่กับบ่จอยเนาะ
ครับผม
เออแม่สูงเท่าไหร่ก่อนล่ะ
140บวกครับ
140บวกด้วยครับเพิ่นเบิ่งหน้าตาด้วยครับ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งหูครับโบดเขาเลิกโบดหน้าขาโบดปลายหูโบดปลายสายดือนะครับโบดทุกส่วนครับเนี่ย
โบดจัดๆเลย นี่ครับ
หูได้ป๋ามันเรียนเหรียญน้ำมูซื้อ
ไปแล้วเหรียญหมูบัดนี้แล้ว
โอ้งามงามแดงบ่มีหม่องด่างจักหม่องครับ
เนาะ แดงกันหลังนี่เป๊ะข้างนอกไม่นี่เนาะ
แมนครับผม
หลังเป๊ะเอเล็ดพี่น้อง ถ้าอยากได้ งามดีเนาะจังซี่เนาะหนาดีเด้อครับแม่นี่หนาคักหนาเนี่ย ทั้งหนาทั้งตันเลยเนี่ย
แม่ก็หู้ได้ครับป๋าเนี่ย หู้จับใบรูปได้หมด
เอา
ครับ
เชื่องกันคุณสิละมันค่อย
แมนครับ
ลงรถไปยังค่อยบ่ จับง่ายไปง่าย
ครับผม
ครับเบิ่งมาที่หาครับแม่ลูกลูกผูได้บัดนี้พี่น้อง
เอาผู้ใดที่ว่ามักของใหญ่บ่ได้เกี่ยวกับสีนะเอาเป็นงัวเนื้อเอาเป็นอนาคตของใหญ่ๆแบบนี้ครับ
เป็นงัวของสางไง
ไงครับ
ลูกพ่อใดคือลูกไงใช่
ตัวนี้เป็นแม่ลูกตัวแม่ลูกแรกนะครับแม่รับประกันเลย155ครับ
ลูกผูครับ
แม่ลูกตัวแม่เอ้ยตัวผู้ผมกับหลายคนมีแต่ตัวแม่เป็นแม่ลูกตัวผู้ลูกแรกนะครับแม่สูง155นะครับรับประกันลูกไส้เป็นของ
ลูกแรก
สติงเล่
แต่ว่าสีบัวแดงเนาะ
สีบ่แดงครับ ผิดสีซื่อๆครับแต่ว่าเนื้อหนังมังสามาเต็ม
คอแข้งขาดีนะครับใหญ่ดี
ครับ
เนื้อหนังนี่พอพันเลยเหรอครับ
แมนครับ
เบิ่งเหลี่ยมเพิ่นแล้วก็หันสีบัวแดง
แมนครับสีบ่แดง
พี่น้องจะไปเป็นเนื้อก็ได้เอาไปเป็นคุ้มฝูงก็ได้
ผู้ใดที่ว่ามักงัวเนื้อหนังดีนะหนาบ่ได้เกี่ยวกับสีสีบ่เกี่ยวครับตัวนี้ครับ
นี่เลยเนาะ
ครับผม
เพิ่นหนาบักใหญ่เด้ครับ
นี่
โอ้รอของเพิ่นเด้นี่
รอครับรอ
คอแข้งขาเล็บดีสักจึกดีสำเร็จเล็บตัวนี้เนาะ
อายุได้4 เดือนครับตัวนี้
อายุ4 เดือน
ครับ
แม่ท่านทับไปครับแม่
แม่นี่บ่ทันได้ทับดอกครับเพราะว่าถามเล่าแล้วว่ากะว่าบ่ทันได้ทับ
แม่นี่150เอาโครงสร้างไงครับง้อชุดนี้
ไงครับ155ครับป๋าเนี่ยตัวนี้
นมดี
ลูกแรกสดๆครับ
คอดีทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ครับผมรับประกันเชื่องพร้อม
โอ้
งัวใหญ่ที่เชื่อง
โอ้ แม่นี่ให้ลูก หนาดีครับให้ลูกหนาดี
แม่นครับมันเป็นตัวผู้แต่ว่าตัวผู้เลี้ยงข้าวเดียวเลยครับไป20,000กว่า
ตัวผู้นี่เป็นราคาครับ
แม่นครับผม
ตัวผู้เดี๋ยวนี้แห้ง คนต้องการหลายครับ
แม่น
ตลาดต้องการหลายตัวผู้
เนี่ยบักไงเนี่ยครับนี่บักไงเนี่ยงัวบักไงเนี่ยตัวเนี่ย
เอาโครงสร้างไงทั้งแม่ทั้งลูก
ครับผม
ราคาครับ
ราคา30,000กว่าเนี่ยเบ้านะครับเอาเป็นราคาขายเลยนะครับ29,500ครับ
โอ้
เป็นราคาขายเลยเด้อครับนี่
29,500
แม่นครับบักไงนะครับเนี่ย
ลูกอะ ดูนี่อีกจักเดือนสองเดือนก็ได้หมื่นกว่าแล้วเนาะ
แม่นครับแม่น
เบิ่งมันหนาครับพี่น้อง เอาช่วงนี้งัวผู้นี่
แม่ตัวนี้คันอ้วนไปนี่30,000กว่าเหมือนกันครับ
โอ้ขางามครับ
ไง
โอ้เลี้ยงงัวหน่อยตัวนี้ด้วยครับขางามขาดี ขาตรงดี
มันจะได้4 เดือนหนึ่ง
มันนั่นสีบัวแดงซื่อ
แม่นครับผม
เลี้ยมตัวล่ำตัวดี
แม่นครับ
แม่เพิ่นโครงสร้าง150เนาะ
แม่นครับ
มันบ่แดงซื่อได้พี่น้องคันแม่นแดงนี่มัน20,000กว่าแล้วล่ะ
แม่นครับ
คันแม่นแดง เอาเบอร์ที่
อันนี้ เบอร์5ครับตัวนี้เบอร์5
ดาหนาดีลูกอ่ะ
แม่นครับ
ครับพี่น้องครับบานเนี่ยมาเบิ่งเบอร์ที่6เป็นชุดงัวแม่ม่านเด้อครับเด้อ
แม่ม่านครับแม่ม่าน
โอ้เนื้อหนังดีแถมงัวแม่นี่ไหม
ไงครับ
สูงหลายปานใดครับ
ตัวนี้เป็นแม่ท้องที่สองนะครับท้องกับช็อกโกแลตได้7 เดือนกว่า ครับ
ท้องที่สอง
หนอก ท้องที่สองครับเบิ้งหนองตั้งๆเลยป่าน
งามงามเลยเนาะ
มันอ่างใหญ่ๆครับผู้ใดมางัวอ่างใหญ่ตัวเนี้ย
อ่างดีลำตัวดี
หูเชื่องครับจับได้ใบได้รูปได้
คนหางามตัวนี้เนาะถ่ายนี่โอ้เบอร์เปิงเซิงได้พี่น้องถ่ายมา
ครับเนี่ย
ถ่ายเบอร์เปิงเซิงได้เอานม นี่ต้มเถียงวันหรือติงหน่อยๆมันติงดอก มันแต่แปะนี่ซื้อเนาะ
ครับ
นี่คือโบถือว่าติงนะครับ
บอกเขาบ่ตีกันในป่าซุมือนี่นมติง
นอกจากมีนมหัวเดียวว่าเขาสิตีกันวะ
<laughs> แม่นครับนมสามหัวนมหัวเดียว
กับหมูมีนมนี่แหละเขาสิตีแต่นมติงบ่ตีหรอกครับ
แม่นครับ หู้ครับหู้ตัวนี้หู้ดี
โอ้งามเหลี่ยมดีเด้อพี่น้องเด้อนี่
เยี่ยมดีครับเป็น
อ้าว
ง่วงสิให้ลูกบ่ต้องห่วงเลยป๋าง่วงแม่แบบเนี้ย
มึงหน้าตาหน้าดำขอบตา
นี่ครับ หู
โอ้ หน้าขาดำ
ครับ บดเต็ม
เขานี่เขานึ่งซี่ขึ้นทั้งฟ้าครับ
นี่
เขานึ่งซี่ไปทั้งข้าง นี่ครับนี่เขามันออกแบบนี้ได้อพี่น้องเด้อนี่ ตำคนรักงู
เอาเนี่ย
โอ้เขาท่าขาตรงดี
แม่นี่ ให้ลูกบ่ต้องห่วงครับเนี่ย
มาดีราคาครับ
ราคาตัวนี้ก็เป็นราคาขายเลยครับ29,500ครับ นี่บ่เอาขาม30,000นะครับเนี่ย
คันได้ไปก็แค่รุ่นเพศเนาะ
รุ่นเพศครับเนี่ย7 เดือนกว่าแล้วครับเนี่ย
ร้อยกินน้องครับ
ล้อจีนน้องครับบักใหญ่ครับเนี่ย
ร้อยกินน้องแล้วก็รุ่นเพศเลยนี่
หู้ครับว่าตัวนี้หู้
ดีก็ซื้อลอตเตอรี่ครับ ลอตเตอรี่รุ่นมึงรุ่นลงไป ซื้อจนสิตายแล้วเพราะในเงินนั่นเพราะได้ถือแล้วว่าน้ำของเทีย
ความสูงกับ145บวกครับ
อันนี้รุ่น ได้กินน้องพร้อมในรุ่นเพศแม่หรือเพศผู้แค่นั้น
แม่นครับ บอนี่ที่สำคัญนะครับป่ามันหูนะครับผู้เฒ่าเด็กน้อยก็เลี้ยงได้ครับนี่หูดีว่าตัวนี้
โอ้หนาดิไข่กล้ามเนื้อมันดีเด้เนาะ
นี่นะ
กล้ามเนื้อครับเป็นมัดเป็นมัดดี ครับขางามสำหรับตัวนี้เนาะ
แม่นครับหู
ยืนดียืนดีอ้าวนี่คือเบอร์ที่6นะครับเด้อ
ครับผมเชิดเอาเงินเอาทองเอายางเบิ้ง
นี่ ย่าง ย่างเบิ่งมันขาทกดิ
นี่เนาะ
บ่ทกครับบ่ทก
มันไงครับเนี่ย
ย่างโชว์นะครับเด้อนี่ บ่ทกเด้อครับเด้อ บางตัวงัวแม่ม่านทกก็มีเด้อครับแต่ว่าถ้าเป็นสาวบ่ทก
<laughs>
บางตัวลูกแรกทกก็มี ลูกสองบ่ทกก็มีครับมันเป็นน้ำมันผิดเส้นนี่ไดบุ
ครับ
ครับพี่น้องครับอีกหนึ่งตัวครับแม่ม่านเบอร์ที่7ครับ
ครับ
เบอร์ที่7นี่เป็นงัวโค้งสางไง
ครับ
ขา ใหญ่ลำตัวยาวสูงหลายไปเลยครับ
ตัวนี้เป็นแม่สาวทองแรกนะครับความสูงผมรับประกันนะครับ155
สาวทองแรก
ครับผมลำตัวยาวตัวเนี้ย ทองกับพริกแดงใน4 เดือนครับ เป็นสาวทองแรกครับโบดเต็มขึ้นกันแหละครับโบดหน้าขาโบดปลายหู โบดปลายไส้ดือ
ขาใหญ่เนาะ ดูใหญ่ขาใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ครับ
มึงไทยเบ้อไทย
ไทยสี่เหลี่ยมเลยครับเบิ้งไทยเพียง
คนหางใหญ่เครื่องดำปื้อๆครับ
ไทยสี่เหลี่ยมเลย
นุ่มนิ่มนิดหน่อยอยู่ด้วยครับเด้อนี่สาวทองแรกนี่ครับ
แม่สาวทองแรกครับ
ถ่วมหัวตัวนี้ไหม
ถ่วมหัวครับรับประกันคันว่าถึง115 15เฮาเบากันครับเนี่ย
เบิ่งมาใกล้ๆเพียงหัวตัวนี้
เฮาต้องเขาเบิ่งไกลๆงัวตัวนี้เป็นเขาใกล้หนุนครับงัวตัวนี้
เขาใกล้นุนตาเลยเนาะ
แม่นครับให้ถามปลานั่นปู มาไทยเบิ่งหน่อย
มันเงามันเงา
เงาครับเงา
เงาหลานโอ้ถ่ายไหม
ไทยสี่เหลี่ยมเลยครับปลา
ถ่ายสี่เหลี่ยมเลยเนาะค้นหางฝ้อยหางนี่งาม
ตัวนี้โอ้ใหญ่ แม่นครับผม
เล็บคอครับเป็นไดบ่มีเด้อครับแผลกับ แผลเผลอบ่มีเนาะเล็บคอเนาะ
ครับผม ไทยใหญ่งัวตัวนี้
เอาคอตรงดีเล็บซักดี
ครับผม
พี่น้องครับอันนี้ก็ได้ไปกับไปรุ่นเอาเพศแค่นั้นแหละครับ
แม่นครับผม
หูสันๆนี่พี่น้องตัวนี้ หูสันๆนี่บามันหูสันอีกหนึ่งโตครับ
ใหญ่ตัวนี้
ที่ แข้งขาดูไง
ครับ
นี่ครับ
เอาเบิ้งไล่ผุนมันยังค่อยบ่ย้อนแสงแมนเต็มตาเขาใกล้ครับผู้ใดอยากมาเบิ่งตัวแท้นะครับตัวนี้มันจังสินั่นครับนี่อยากให้เบิ่งตัวแท้ใหญ่ใหญ่งัวตัวนี้
เต็มตาเลยพี่น้อง เดี๋ยวเงาเดี๋ยวเงาเดี๋ยวไง
เงาครับเงา
อ่ะ เป็นตาไปเป็นแม่พันธุ์จุดอกครับ
ครับผม
ไงดี อันราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาเป็นราคาขายคือกันครับ29,500ครับบ่ขามสามครับเนี่ย
อ๋อ บ่ขามสามด้วยเนาะ
แมนแมนครับผม
เบิ่งบัดยางด้วยครับเด้อนี่ พุ่นน่ะโอ้ยืนงาม
ไง เนี่ยจังปลานั้นมาเห็นตัวแท้ละเขาเครื่องไก่นี่เป็นในปลาเนี่ยไงหนุนงัวตัวนี้
เขาก็เขาใกล้ไงครับ
แมนครับสี่เหลี่ยมเลยไทย
ถ่ายแห่งสี่เหลี่ยมเลย
แมนครับไงหนุน
หัวกินซ้ำเนาะ
แมนครับผม
หัวกินติดโบดติดเบ็ดดี
เป็นทรงไอ้บาซินครับลำโตแต่ว่าหูเป็นของบามันนี่ครับนี่ หูบะยาวนะครับ
เอาราคานี่ก็ส่งให้100 โลคือเก่า
แมนครับผมโอ้ตัวนี้ต้องเบิ้งตัวแท้เนาะป๋าเนาะ
แม่น
โอ้ไงไง
คันมักเรามักเราสั่งเลยเด้อครับเด้อ
แมนครับโอ้ยงัวตัวนี้นี่ยาวยาวไงครับ
รับรองครับ ลงรถนี่เต็มตาเลย
ครับผม
นี่ มันยาวดีดูง่ายดี
ครับ
ไม่นี่
อันนี้แม่ม่านเบอร์7เอาเบอร์8พูดไปเอาบามันมาเนี่ย
ไปเบิ่งว่ามันจะจัด
แมนครับ
ครับบัดนี้แม่ม่านอีกครับ
เอ้ยบานี่แดง
เบอร์ที่ 8
เบอร์8แม่ม่านครับ
อันหัวโล้นแต่งให้ยังไง
หัวล้นน่าจะแต่งเขาป่าเป็นแม่สาวทองแรกนะครับเป็นโอ้ติดบามันมาหลายเบื้องหูหูกินกินหนึ่งเนี่ยป่า
อ๋อ โอ้ สาวทองแรก
เป็นสาวทองแรกคลองไร6 เดือนครับ KF72 นะครับความสูงอยู่ที่145ครับ
โอ้ ความสูงอ่ะ
ครับผมแดง แดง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 นะครับเนี่ย
แดงคักเนาะ
ครับ
มีงวดดูกมูอีกตัวหนึ่งครับหูจิน
เป็นงัวดูกหมูครับแมน
หัวโล้นๆครับเนี่ยลำตัวหน้าหนาครับเบื้องท้ายด้วยครับเด้อ
ไอ้บางหน้าตัดเลยครับตัวเนี้ย
แหม <laughs> ปานดากหมูน้ำหนัก300 โลวะ
แมนครับอันนี้มันทองง่ายแล้วยืนยากแล้วครับเนี่ย
คอขาเล็บดี
ครับผม
เอาตัวนี้ก็ได้ไปรุ่นกันแค่เพศครับ
แมนครับ
ราคาครับ
ราคาตัวนี้นะครับ 35,000ครับตัวเนี้ย
35,000
ครับต่อรองได้ครับ
พี่น้อง ตัวนี้จัดอีหลีได้ประมาณนี้เนาะ
เดี๋ยว แมนครับเดี๋ยวผมสิ
สีนี่
สีเนี่ยโอ้สุดยอด
เปียก มังคุดเนาะ
ครับผม
สีนี่ เปลือกมังคุดเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวจับ
แดงฉ่ำเลยครับ คุยหลังดำตัวนี้แหม
ครับ
โค่นหางไงลำหางครับฝ้อยหาง อยู่ดินมับ
เออเงาเนี่ยเอ็น
นมดีไม่มีติ่ง
หูดีครับหูดี นี่ต้องเบิ่งมุมนี้ครับปลาเนี่ย
ข้อเล็บเบิ่ง
หูเชื่องครับ
ข้อเล็บครับโอ้บ่มี
หนาเบิ่งแผ่นหลังครับปลาอู้หนาหนาหัวแม่นี่
นี่หน้าตาครับเนี่ยหูสั้นๆน้อยๆนี่งัวพี่น้องมันเฮามัก
แม่นครับเบิ่งปลายหู
หางัวอันพุ่มๆไม่แน่ส่งพุ่มๆนี่แหละครับส่งพุ่มๆอ่ะ
แม่นครับ
หูสั้นๆส่งพุ่มๆนี่ล่ะ
นี่
นี่หลังนี่เป๊ะเลยครับ
หูหู
คุยหลังดำสำเร็จพี่น้องตัวนี้
หูหูได้ปลาเนี่ยตัวนี้หูดีครับ
นี่พี่น้องเบิ่ง ยกกล้องขึ้นสูงครับบัด นี่ครับ คุยหลังดำ
เบิดบดจัดได้ปลาตัวนี้บดจัดเลย
ราคาเท่าไหร่ก่อน
35,000ครับ
นี่35,000นี่ครับอันนี้ตอนร่องเนี่ยเนาะ
อันนี้ว่าแม่สาวด้วยครับแม่ม่านในกัน6 เดือนนี่
สาวทองแรกครับ
แม่นครับเนี่ย
อ๋อต่อรองได้ส่งให้ฟรีอีก100 โล
แม่นครับหนางาม
เด็ดครับ
นี่หนางามเลย
เบอร์ที่ 8เบอร์สุดท้ายเนาะ
เบอร์8 แม่นครับ แดดบดแล้วบาด
ครับ บทมาพอดีละ มือนี้มีทั้งหมดอยู่8เบอร์8ให้กัน
ครับผม
แม่ม่าน3
ครับ
แม่ลูก
หาคม
5
ครับ
มีตาหนาหนานี่ครับลูกมือนี้ แต่ก็ราคาต่ำอีหลีเนาะ
ครับ
แม่ลูกราคาต่ำของว่ามันพี่น้องเป็นตาอยากได้ผู้ที่หาไป เลี้ยงแบบบ้านๆได้ครับเด้อ แบบบ่เลี้ยงหัวอาหารเลี้ยงห้ำนี่แม่ เป็นตามเอาอยู่นี่ครับ เอาถ่ายคลิปครับป่ะนี่
โอ้เป็นตาอยากได้ไปเลี้ยงครับแม่เนี่ยติดมันมาหลายเลยป๋าเบิ้งหูครับ
ห้าม
หูติดหูเป็นบามันเลยครับนี่หูเป็นเลือดสูงเลย
หัวหลุนแต่ง
ครับ
แม่นลูกพ่อใดบุเพิ่นเอง
ตัวนี้ว่าเป็นลูกของบัก เจมบอลบ่
มีใบมาบ่
มีใบครับมีใบ
อ๋อเอกสารการเกิดเพิ่นมี
แมนครับแมนหูปล่อยไปใส่ก็ได้ครับเนี่ย
โอ้ตัวนี้ บามันจัดๆเนาะงัวดูหมูครับ
แมนครับติดมันหลายเลยครับป๋าเขาหมายว่าโอ้
งัวดูหมูนี่จอยยากจอยยาก
จอยว่าเป็นครับจอยว่าเป็นหมูนี่
จอยยาก
นี่แดดกำลังสิมาแล้ว
แดดออกมาแล้วโอ้ครับสีไหม
สีคักสีแน่ครับเนี่ย
ท้ายนี่ปั้นหมู
ครับ
300 โล
ไทยนี่ครับอีหลี
เอา ถ่ายคลิปครับพี่ยังฝากพี่น้องให้อีก
สำหรับท้ายคลิปนี่ก็ฝากแค่ ID ไลน์แหละครับ ID ไลน์ผม 0611697095 นะครับเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็จริงนะครับแต่เราต้องใส่ช่อง ID ไลน์นะครับจังว่าจะขึ้นนะครับ การรับประกันก็คือเก่าแหละครับ1 เดือน
ครับ มื้อนี้เด็ด แม่ม่านก็เด็ดแม่ลูกก็เด็ดราคาต่ำ
ครับ
เอาพอกันคลิปหน้าคลิปไม่คลิปต่อไปเนาะ
ครับ
คลิปนี้น้องก้องกับอนันต์ทอดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ